สวัสดีครับ ผมนายอริสารบุญปาน เป็นตัวแทนจากกลุ่มจ้อนหมาดำจะมานำเสนอขั้นตอนการทดสอบความแข็งของชิ้นงาน เงื่อนไขแรงที่ใช้เท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลกรัมฟอร์ส แรงกดนำเท่ากับ สิบ กิโลกรัมฟอร์ส แรงกดตามเท่ากับ เก้าสิบ กิโลกรัมฟอร์ส หัวกดที่ใช้เป็น diamond test เวลาที่ใช้เท่ากับ สิบ ถึง สิบห้า นาที สิบห้า วินาที วันนี้หน่วยเป็น เอส อาร์ บี เหล็กที่นำมาทดสอบต้องไม่ผ่านการชุบแข็ง วันนี้ผมจะมาทำการทดลองมาดูเลยครับ นำชิ้นงานมาตั้งไว้จุดกึ่งกลาง และปรับชิ้นงานขึ้น แล้วใช้แรงกดนำเท่ากับ สิบ กิโลกรัมฟอร์ส หลังจากนั้นเปิดปุ่มสตาร์ท และรอเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที หลังจากนั้นรอเข็มหยุดนิ่ง และอ่านค่า และนำค่าที่ได้ลงไปในเติมในช่องของจุดที่หนึ่ง และหลังจากนั้นเราก็ปรับชิ้นงานออก และปรับเข็มเวลาไว้ที่เดิม และนำชิ้นงานออก และย้ายจุดทดสอบจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองและจุดที่สาม พอได้ค่าทั้งหมดแล้วนำค่าทั้งหมดมารวมกัน แล้วนำมาหารสามให้ได้เป็นค่าเฉลี่ย จะได้ค่าความแข็งของเหล็ก วันนี้คุณจ้อนหมาดำนำเสนอเสร็จแล้วขอขอบคุณครับ